เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย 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 เพื่อนหายเว้ยเพื่อนหายไปสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม A Dusty Trip เป็นเกมเอาชีวิตรอดกลางทะเลทราย ก็เพิ่งเล่นครั้งแรกนี่แหละ ไม่รู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไง แต่ก็รู้ว่ามันเป็นเกมเอาชีวิตรอด พร้อมจะเอาชีวิตรอดด้วยกันหรือยัง คุณอั๋นคะ
อะไร
เรามาเล่นเกมการเอาชีวิตรอดจากทะเลทราย
อะไร คุณอ่านอะไร คุณอ่านอะไร
อ๋อ มัน
ต้องเรียกว่าคุณสามี
สามีอะไร
เออมาเรียกคุณองค์คุณอ่านเนี่ย
มันเป็นสคริปต์โอ้ย มันเป็นแบบการเปิดคลิปคุยกับเด็กอาที่รัก โอ้ที่รัก
อ๋อ
พร้อมหรือยังคะที่รัก
ได้เลยครับผมคุณ khawhung ครับคุณ khawhung นำทางผมเลยครับนี่ผมไม่เคยเล่นเลยนะฮะ
แน่ แน่ แน่
อ่ะคุณ khawhung นำทางเลย
เรียกคุณ khawhung
เอาสคริปต์ไม่ใช่เหรอสคริปต์ไง
เอาเมื่อกี้เรียกที่รักแล้วไง เธอต้องเรียกฉันว่าที่รักบ้างสิ
อ๋อโอเค
ดูชุดสิ ชุดของฉันเนี่ย พร้อมออกผจญภัย
ทำไม
แต่ชุดของเธอนี่ออกแนวแฟนตาซีมากเลย
โอเค จะไปปราบจอมมารไง
มันอยู่กลางทะเลทรายไง มันจะไปปราบจอมมารอะไร
จะไปปราบจอมมาร
ถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปแล้วเนี่ย มีเด็กๆเข้าไปตามเราจะทำยังไงอะ
ทำไงอะ
เอาไงดีป้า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 
อ่ะอ่ะไปก็ไปไปก็ไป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 
ฮะ เธอได้เข้ามาไหม
เข้าเข้าเข้า
โอเค โอเค
แล้วไปไงต่ออ่ะหยิบปืนโอ้โหจะหยิบปืนต้องซื้อเก้าสิบเก้า Robux ทำไมโหมดนี้มันมีซอมบี้เหรอ
ทำไมเป็นแบบวิ่งแบบเหนื่อยๆยากๆอย่างเงี้ย กดยากมากเลย
โหมดนี้มีซอมบี้เหรอ
ใช่ มีซอมบี้เป็นการเอาชีวิตรอดจากทะเลทราย ทำไมมันแบบ
ฉันจะปกป้องเธอเอง
เดินยาก อุ๊ย อาหาร อาหาร เก็บ เอากินเลย
อ่ะ
จะเก็บไว้ในกระเป๋าก็ไม่ได้ โอเค ปะปะปะออกไปข้างนอกกัน มือ โอ้ย มือทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
อ่ะแล้วมันจะออกยังไงอ่ะเปิดประตูไงอ่ะ
ไม่รู้ ดูเพื่อนมันออกไปข้างนอกแล้วนะนะ
ประตูไงอ่ะ
เอาละ ปัญหาโลกแตก
เปิดประตูยังไงอ่ะ
เมื่อกี้เห็นตัว อี อยู่เลย
อุ้ย
เอาแล้ว เอ้า เธอซื้อเหรอ
ได้ฉันซื้อ
เก้าสิบเก้า โรบัค
ใช่
โอ้โห จะซื้อทำไมเล่า
แล้วเราจะออกไปยังไงอ่ะ
โห เพื่อนประกอบรถแล้ว
เปิดประตูให้กูก่อนอ๋อนี่ไงปุ่มเปิดนี่ไง
กด
กดปุ่มข้างประตูได้ปะ
เฮ้ย เอ้ย มือ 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 โอ้ย ตายแล้วเนี่ย มันจะไม่รอดแล้ว ตั้งแต่ออกจากบ้านยังไม่ได้เลย เพื่อน เปิดประตูให้หน่อยสิ จับ ดึง
ดันดันดันโอ้โหไปไปเดินวิ่งไปเดินไป
ดึง ไม่ไม่ไม่ เธอบังอ่ะ
เดินไปโอเค
เออ เพื่อนประกอบรถเสร็จแล้วเนี่ย เติมเสร็จแล้ว เต็มแล้วค่ะ รถพร้อมแล้ว โอ้โห สภาพรถพร้อมแล้วจริงเหรอเนี่ย รถนี่
มาไปขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ย ขึ้นยังไงล่ะเนี่ย มันขึ้นยังไงรถ
กด E กด E กด E
E E ขึ้นยังไงล่ะรถเนี่ย
กด E มันต้องทิ้งปืนก่อนต้องทิ้งปืนก่อน
อ้าว อ้าว เพื่อนไปแล้ว เพื่อนไม่รอ
แล้วดูสภาพรถนี่นะ ป่ะงั้นเราเดินไป
เอ้า มันทิ้งเรา มันจะทิ้งเราจริงๆเหรอ เฮ้ย รอด้วย อันยังไงล่ะ มันขึ้นยังไงล่ะเนี่ย
ทิ้งปืนมาทิ้งปืนมา กด F ทิ้งปืนมา
ไปไปไปเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ต้องปิดละไม่ต้องปิดละ
มา มันจะไม่ปิดประตูเลยเหรอ
ไป ไปดิไป
มันบอกว่าให้ปิดประตูก่อนไหม หรือว่ายังไง
เดินเอาดีกว่าไม่รำคาญ
ไกลนะไกลนะ
เวลา เดินเอาละ แม่งรถช้า
<laughs> พี่อันไปแล้ว อ๋อ ปืนไว้ท้ายรถ เขาให้ใส่ประตูให้ครบ เพราะว่าถ้ามีฝุ่นทะเลทรายอะไรเนี่ย มันจะพัดไปไง เออ งั้น นั่นไง มีคนแบกเราแล้วขึ้นมา <laughs> เราสายพังประตู ทุลักทุเลจังเว้ย มันจะไปถึงเท่าไหร่เนี่ย เพิ่งห้าเมตรเอง
ไป
แล้ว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 แขนฉันทำไมเป็นอย่างนี้
ไปสิเว้ย
ไป go go ไป
โอ้ยอยากเลิกเล่น
ไปเซ ไม่ใช่เกมดิเพื่อน
ขอร้องเถอะ
ถ้าเรามาสองคนนี่เราคงไปไกลแล้วอะ เป็นไงคะที่รัก เขา เขาพามาเที่ยวทะเลทรายอะ รู้สึกแบบ อบอุ่นไหม ค่ำแล้วน่ะ มันมืดแล้ว
อืมอืมดีดีดี เป็นเกมที่สมจริงมากเลยนะ
เออ
ความรู้สึกมันเป็นคนพิการดี
จะไปได้กี่กิเมตรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย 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 เพื่อนหาย ตัวเอง เพื่อนหายไปไหน
แล้วมันหายไปไหนอะ
ไอ้เพื่อนหาย จะหยุดรถยังไงเนี่ย
เอ้า รถไม่มีคนขับเฮ้ย
เออ
โอ้รถสองร้อยโอ้
เออเราจะไปยังไงเนี่ย
โหไปอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอ้า
เพื่อนมันออก เอาไงดี
เอาเพื่อนมันออกงั้นเราไปเอง
มันต้องปิดประตูด้วยนะ
ไม่ต้องปิดหรอกไปเลย เรามันแมสแม็กอยู่แล้ว
โอ้โห ฉันไม่เชื่อใจเธอเลยอะ <laughs> ประตู เออ สงสารประตู สายแบกของเราออกไปแล้วนะ
โอ้โหพายุทะเลเซีย
เอ้ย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 
โอ้ โอ้พายุทะเลเซีย
เลือดเธอลดลงเรื่อยๆเลย
โอ้ my god โอ้
เห็นไหมบอกแล้วให้ปิดประตู
ไปจอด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 ปิดประตูจอดปิดประตู
จอด มันปิดไม่เป็นอ่ะเขาปิดไม่เป็นอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงปิดปิดซิ ปิดเอาทำไมไม่ปิดวะปิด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 เอาประตูปิด ประตูปิด
เฮ้ยเฮ้ย
ประตูปิดเออปิดแล้วปิดแล้วฝั่งนี้ปิดแล้วแล้วฝั่งนั้นล่ะ
ฝั่งนั้นปิดยังไงปิดยังไงเขาปิดไม่เป็น
แล้วฝั่งนั้น โอ้ตายแล้ว เย้แป๊บนึง
เรียบร้อยปิดแล้ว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 
ปิดข้างขึ้น เออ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  ปิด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 ปึ้งโอเค
ปิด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  โอเคไปเลย
อืม
โอ้โห
ไปไป
รถโกโลโกโสแบบนี้มันกันพายุทะเลทรายได้
เราจะไปออกตามหาเห็ดกินสนิมกัน
ตัวเองคิดว่าเราจะไปถึงกี่เมตร
ไม่รู้เราจะไปเรื่อยๆ เราจะไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่ง
ฮะ
เอาละพายุสงบแล้วแล้วตอนนี้เราก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
เย้
หืม ทำไมรู้สึกว่า
มัน
เครื่องยนต์มันเงียบๆวะ
มืดๆนะ น้ำมันจะหมดหรือเปล่าเฮ้ย เสียงใครพูดอะไร
เอ๊ะรู้สึกว่าเครื่อง เครื่องยนต์มันเงียบๆเนาะ ไม่คิดไปเอง มันคิดไปเองแหละ
เออเฮ้อ คิดไปเองเลยเดี๋ยวนะ
คิดไปเองแหละ
มันทำไมมันมืดแบบนี้อย่าบอกนะว่า น้ำมันหมด
ยังไม่หมดยังไม่หมดอืม
มันมืดอ่ะมันมืดมากเลยเหมือนเดินทางเข้าสู่นรกทั้งสองคน พันเมตรแล้วอ่ะ
หลายพันเมตรแล้ว
มีเปิดไฟหน้ารถไหม
เปิดไฟกดตัวไหนยังไม่รู้เลย
อ๋อมืด
เปิดไฟไงวะ
มองเห็นไหมมองเห็นไหม เอาแล
เปิดไฟไง้วะ
ว เอาแล้ว เงียบ
กดปุ่มไหนเปิดไฟไม่รู้
ทำไมรถ
โอ้รถติดติดดับดับอยู่เฮ้ย
มัน เอ
เฮ้ย้
ย อย่ามาพังกลางทางแบบนี้นะ ควรขึ้นน่ะตัวเองควรขึ้น
หายละ
น้ำมันหมดปะ น้ำมันหมดปะ
เออ
น้ำมันเราก็มองไม่เห็นด้วยนะ หรือว่าเราต้องแวะข้างทางหาบ้าน หรือยังไงทำไมเราไม่เจอบ้านสักหลังอ่ะ
ไม่รู้
ทำยังไงดีอัน ถ้าเราไม่มีรถถ้าเราเดินไปล่ะเราจะรอดไหมอ่ะน้ำมันหมดอะไรอะไรเหลือศูนย์เมื่อกี้กี้
มามามา
แดง
เออ
ไม่ปิดประตูจริงๆเหรอ
เอาเดี๋ยวแล้วกระโปรง ฝากระโปรงรถ
ไปปิดสิ
เอารถไหลรถไหล
จอดดิดับเครื่องไม่ดับเครื่องอ่ะ เอ้ย พวกขับไม่เป็นนะ
เฮ้ยเฮ้ย จอดจอดจอด
<laughs> ทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวประตูมันหล่นประตูมันหล่น
แล้วๆวิ่งมาเขาดับเครื่องไม่เป็น
อุ้ย วิ่งหมดวิ่งหมดวิ่งหมดโอ้ เฮ้ย
เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย
โอ้ยรถก็ดับดับติดติดอยู่เว้ย
สู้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 สตาร์ทใหม่สิสู้สู้เร็ว
โอ้รถรถเครื่องร้อนเครื่องร้อนรถควันขึ้นควันขึ้นเดี๋ยวดูดิมีอุปกรณ์เอาอุปกรณ์อะไรหลังรถไม่มีเลย
ปืนตัวเองก็หายด้วย ใช่ไหม
Oh no
มันต้องรอรถเย็นใช่ไหม
ใช่มันต้องรอรถเย็น โอเคควันหายแล้ว โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเช้าแล้วเช้าแล้ว
ใกล้เช้าแล้วเฮ้ยใกล้เช้าแล้วเว้ย โอ้ทนมืดตั้งนาน โอ้เสียงนกร้องมันช่างสดชื่นอะไรเช่นนี้ ไม่มีร้านค้าไม่มีอะไรให้เราเลย
ไม่นะ
น้ำมันหมดแน่ๆเลย น้ำมันหมด ไม่ เราจะเดินทางไปเพื่ออะไร หยุดรถสิรถไหลอ่ะ
รถมันไม่จอดรถมันไม่จอด
เอาแล้ว
เอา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 รถรถรถมึงจะถอยไปไหนนะเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา เอาแม่งรถมันหนีเรา
ทำไมเราไม่เจอร้านค้าไม่เจออะไรแบบคนอื่นเขาอ่ะ หิวก็เริ่มหิว
เรามาถึง สองพัน เมตรแล้วนะ
เรากลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วสินะ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ทำไมร้านค้า
มีแต่ทะเลทราย
ซอมบี้อะไรไม่มี แล้วทำไมเมื่อกี้เธอไม่โบกรถอ่ะ รถผ่านไปเมื่อกี้อ่ะ ชนมันเลย แบบดักปล้นน่ะ
เราต้องเติม สี่สิบเก้า โรบัคถึงจะไปต่อได้ แล้วเราก็จะร้อนแดดตาย
แล้วเราก็จะหิวตาย
เรามาได้แค่นี้อย่างนั้นเหรอ
เรามาได้แค่นี้แหละ สงสัยเราเตรียมตัวไม่พร้อม เกมคงบั๊กแหละ มันไม่ขึ้นร้านค้าอะไรให้เราเลยอ่ะ
ทุกคนครับ พี่อ่านกับพี่ khawhung เราจะตายในทะเลทราย
คงตายจริงๆแล้วแหละ
เราจะตาย
อ่าตัวเอง
เราจะตายข้ามกลางทะเลทราย
เรามาปิดคลิปกันเถอะแล้วรอบแก้มือเราต้องเอา ห้าพัน เมตรให้ได้โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจะมีต่อ อี พี หน้านะเราต้องคว้า ห้าพัน เมตรให้ได้ไม่ต้องมาใส่หัวเลยเออเราต้องเตรียมพร้อมมากับทีมงานหลายๆคนของเราเราจะผ่านได้เรามากันแค่สองคนไงโอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ พี่ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย